นะฮะ คือหลายๆท่านบอกว่าอยากจะเห็น มุมมองนาฬิกานะครับ ก็เลยทำคลิปไว้ อยู่ ได้หลายอาทิตย์แล้วเนี่ยไม่ได้ลงเลยนะ เกี่ยวกับ มุมมองนาฬิกานะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับว่ามุมมองนาฬิกานั้นเวลามองเช่นไรนะครับ ส่วนมากผมจะพูดถึงเที่ยงแล้วก็เที่ยงครึ่งบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง บ่ายสองแล้วก็บ่ายสองครึ่งเนาะ ส่วนมากผมจะเน้นเอาเป็นบ่ายนะครับถ้ามันกลับด้านกันเนี่ย มันก็จะเป็นพวก 5:30 4:30อะไรไปใช่ไหมแต่ผมไม่ได้พูดนะผมพูดแค่บ่ายโมงแล้วกลับด้านเอาเลยครับท่านผู้ชม ก็คือมองนาฬิกากลับด้านเอาเลย บ่ายหนึ่งบ่ายสองกลับด้านเลย ก็ เดี๋ยวจะลงให้นะครับสำหรับคลิปมุมมองนาฬิการรับรองว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านเลยล่ะนะฮะในการมองเนี่ยเพราะว่ามัน เวลาเรามองเนี่ยแล้วเราสามารถมุมมองนาฬิกาได้นะมันจะง่ายมากเลย ไม่ต้องเอาคิวไปวางวัดลูกกี่ลูกกี่ลูกไม่ต้องไปคำนวณนู่นนี่นั่น เราจะใช้มุมมองนาฬิกาครับในการมองแล้วก็ ในการวัดระยะนะว่าเราจะแทง 7 8 3 4ครึ่งใบเนี่ยเราจะวัดได้แล้วเราก็จะใช้แนวตรงเนี่ยในการประเมินก่อนว่า ถ้าสมมุติขาวตรงแดงนะแล้วก็ตรงหลุมเนี่ยนิดนึงเนี่ยไม่ตรงหลุมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 7 8 อะไรประมาณนี้นะ ผมจะคำนวณได้เลยว่า พอขาวตรงลูกเบ้าแล้วอ่ะจะไปตรงหลุมอ่ะมันกี่องศามันกี่นาฬิกา คือพูดไปมันอาจจะงงหน่อยนะท่านผู้ชมนะมันต้องให้เห็นภาพอ่ะนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันชัดเจนกว่านี้นะน้องๆหลายคนบอก เนี่ยอยากให้อาจารย์ทำเหลี่ยมนาฬิกาเดี๋ยวผมจะไปหานาฬิกามาก่อนนาฬิกาที่มันไม่ได้ใช้แล้วนะ ไปหาเอาตามแถวถังขยะน่าจะมีว่ะแล้วผมก็จะหมุนนาฬิกาให้ท่านผู้ชมดูโดยใช้เข็มสั้นเป็นหลักนะท่านผู้ชมก็จะเห็นเข็มสั้นแล้วก็จะเห็นมุมมองที่ชัดเจนมากขึ้น น่าจะเป็นประโยชน์มากอ่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากๆเลยอ่ะนะฮะไอ้ผมก็คิดไม่ถึงอ่ะ แต่พอมาพักหลังๆเนี่ยเวลาเล่นจริงๆอ่ะนะฮะเราคือเวลาปฏิบัติ เวลาสอนกับเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะต่างกันมากเลย ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยมันจะตื่นเต้นนะถ้าท่านผู้ชมเล่นแบบเดิมพันอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน <laughs> คือถ้าผู้ชมมีการแข่งขันเกิดขึ้นเงี้ยนะพูดผิด มันจะเกิดการตื่นเต้นแล้วคราวนี้มันจะมองเหลี่ยมนาฬิกาไม่ออก มันจะมึนนะฮะคือเราต้องฝึกให้มองเหลี่ยมนาฬิกาให้มันชัดให้ได้อะ พอเรามองเหลี่ยมนาฬิกาได้ปุ๊บเราก็มาประเมินเอานะครับว่าลูกนี้ถ้าแทงตรงนี้เนี่ยมันจะไป 7/8 7/8 ไปแค่นี้ 3/4 ไปแค่นี้ครึ่งไปเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชม ผมเลยจะลงคลิป เหลี่ยมนาฬิกาให้นะฮะเร็วๆนี้นะเดี๋ยวเราเอาคลิปเก่าไปก่อนเนาะเพราะผมถ่ายทิ้งไว้ เพิ่งจะตัดต่อเสร็จเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเหลี่ยมนาฬิกาแบบชัดเจนแบบลึกเลยนะอันนี้ อาจจะเป็นแบบหยาบๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะฮะแล้วใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงหรือว่าอยากให้ผม ทำอะไรเกี่ยวกับ ความรู้ด้านสนุกเกอร์ก็สามารถเขียนบอกมาได้นะครับ ผมก็จะได้นำมาถ่ายทอดให้นะครับตามเท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมศึกษามานะครับผมก็จะเอา คำตอบมาให้นะครับขอให้ท่านผู้ชมลอง เขียนมานะอยากรู้อะไรเขียนมาเขียนมานะครับ แล้วผมจะได้นำข้อมูลเหล่านั้นบันทึกไว้นะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลและคำตอบมาให้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับสามารถที่จะเข้ามาร่ำเรียนแล้วก็เก็บเกี่ยวข้อมูลไปใช้กับชีวิต เกี่ยวกับ ข้อมูลดีๆทั้งหลายนะเก็บเกี่ยวเข้าไปเลยครับเอาไปปรับปรุงพัฒนากับ การเล่นสนุกเกอร์ของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตามนะครับที่สนับสนุนรายการที่โดเนทมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ5 บาท10 บาทล่าสุดนี้นะขอบคุณคุณหนึ่งยางยนต์มากเลยนะครับคุณหนึ่งยางยนต์นี่ สนับสนุนรายการมาอีกแล้วนะครับเป็นจำนวนที่มากมากมากจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคุณหนึ่งยางยนต์เนาะ ทั้งคิวทั้งเงิน เงินสนับสนุนรายการนะขอบคุณมากแล้วก็ผมแอบเข้าไปดูคลิปของคุณหนึ่งยางยนต์นะ เฮ้ยผมพูดผิดป่ะคุณ หมึกหนึ่งยางยนต์หนึ่ง ชื่อเขาเป็นอย่างเงี้ยคุณหมึกยางยนต์หนึ่งนะผมเรียกเขาคุณหนึ่งยางยนต์แล้วกันนะครับ แอบไปดูคลิปมาครับเพราะว่าเขาก็ซ้อมแล้วเขาก็เอาเทคนิคที่ผมสอนนะครับไปทำนะโอ้โหแทงโคตรดีโอ้เยี่ยมนะครับอ้าวคุณหนึ่งโผล่มาเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ก็คือพอเห็นเขาแทงปุ๊บเนี่ยเราก็มองดูตัวเราแล้วเฮ้ยโอ้โห ทำไมเขาพัฒนาไปกว่าเราเยอะเลยเนี่ยนะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณหนึ่งนะที่นำไป ต่อยอดพัฒนาฝีมือนะครับโอ้โหแทงทีเดียวหมดโต๊ะนะท่านผู้ชม6แดงนี่ผมแอบดูอยู่นะไม่เหลือเลยนะฮะ6แดงเนี่ยหมดโต๊ะนะผมก็พยายามทำอยู่นะ6แดงหมดโต๊ะ ทำไม่ได้สักทีอะ <laughs> เพราะว่าระดับสายตาผมเนี่ยถ้าเลย6ฟุตไปแล้วนะครับ เข้าฟุตที่7ที่8ที่9นี่นะเอาแล้วครับมองเห็นแดงเป็น2ชั้นแล้วครับมองเห็นลูกเป้าเป็น2ชั้นนะ ซึ่งผมก็ต้องเดาเอาแล้วนะครับว่ามันใช่เหลี่ยมนี้เปล่า <laughs> เป็นปัญหานะสำหรับคนมีอายุเนาะโอ้โหผมจะ50แล้วไง แม่ตามันไปวะท่านผู้ชมน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ยังพอเล่นได้นะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับคุณหนึ่งยางยนต์นะโอ้โหเห็นแอบดูนะเห็นคลิปเขาแล้วแบบ โอ้คมจริงนะครับปึกปักปึกปักเดินตัวเก็บแดงนี่โอ้โหก็เยี่ยมนะครับ คุณฮอบบี้ผมก็แอบเอาไปใช้ครับหลังจากไม่ได้เล่นมา10 ปีโอ้โหขอบคุณมากคุณฮอบบี้นะฮะหลายๆคนนะผมเห็น เอาไปใช้แล้วมันเห็นผลนะผู้ชมนะฝึกฝนจนแบบเชี่ยวชาญนะ ในสิ่งที่ผมแนะนำไปแล้วเขาไปพัฒนาเนี่ยโอ้โหผมเห็นแล้วผมอายตัวเองเลยแบบ โอ้ผมทำไม่ได้อย่างเขาแต่ผม กลับ อยากที่จะทำได้นะทั้งที่เรารู้มากกว่าด้วยนะแต่เวลาปฏิบัติจริงเรากลับทำไม่ได้ โอ้ยเจ็บใจตัวเอง นะแต่ก็พอเล่นได้นะฮะสัก6 ฟุตเนี่ยผมก็โอเคอะพอที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ <laughs> แต่ถ้าเลย6 ฟุตไปแล้วนี่โอ้โหลำบากจริงๆนะครับนะ อ่ะคุณ JT ครับสวัสดีนะครับก็น่าจะ <coughs> ดีขึ้นทุกคนอะนะผมคิดว่าคนที่ ดูคลิปผมแล้วนำเอาไปพัฒนาต่อยอดผมคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นดีแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะไอ้สี่เหลี่ยมที่ผมบอกไปเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมฝึกบ่อยๆนะครับแล้วก็ปรับหนาบางนะพยายาม คือเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยที่ผมให้ไปถ้า3 ฟุตเนี่ยนะ3 ฟุตสมมุติเราจะตบเหลืองเนี่ยนะฮะเข้าหลุมประมาณ3 ฟุตเนาะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ยากอ่ะมันไม่ดิ้นไปไหนนะครับแต่ถ้าเกิดมันเลย3 ฟุตมาแล้วประมาณสัก5 ถึง 6 ฟุตนะเหลี่ยมมันจะกระจายนะครับเหลี่ยมมันจะบางคือท่านผู้ชมเหลี่ยมมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตรงนี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับคุณหนุ่มสายพานโอเคแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนเนาะผม พอดีมีภารกิจแฟน ไปขายของเดี๋ยวผมไปส่งแฟนก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนาฬิกาให้สวัสดีครับผม